สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับใครใครก็เข้าครัวอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับอาร์มมีเครื่องดื่มนะครับสีสันน่ารักนะครับสีชมพูหวานแววนะครับโอเคบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นเมนูอะไร ซึ่งเมนูที่อาร์มจะทำวันนี้ก็คือเมนูนมเย็นนั่นเองนะครับหรือบางคนจะเรียกว่านมชมพูก็ได้นะครับส่วนผสมก็มีนิดเดียวเองครับทานแล้วชื่นใจแน่นอนโอเคเพราะฉะนั้นไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูนมเย็นนะครับหรือบางคนจะเรียกว่านมเย็นสีชมพูก็ได้ อย่างแรกเลยนะครับเป็นน้ำแดงครับหรือว่าจะเป็นน้ำเชื่อมกลิ่นสละนั่นเองนะครับที่เราคุ้นเคยกันก็หาซื้อได้ตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปได้เลยนะครับ น้ำตาลทรายสีลำครับ น้ำร้อน นมข้นหวาน ครีมเทียม และสุดท้ายนะครับนมข้นจืดครับสำหรับอัตราส่วนเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตามชมได้นะครับที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ครับ โอเคครับถ้าเราพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำเมนูนมเย็นนะครับหรือใครจะเรียกว่านมชมพูก็ได้นะครับโอเคขั้นตอนแรกเดี๋ยวอาร์มจะใส่น้ำ นะฮะลงไปซึ่งอันนี้ก็เป็นน้ำร้อนที่อาร์มต้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปก่อน ประมาณสักครึ่งถ้วยนะฮะ ได้หรือยังประมาณนี้ โอเคปิดไฟเรียบร้อยนะฮะจากนั้นก็ใส่ น้ำตาลทรายสีลำนะครับลงไปเลย อันนี้ก็ให้ออกหวานนิดนึงนะครับ คนให้น้ำตาลทรายละลายเลย ได้สีแล้วนะครับเนี่ย สีน้ำตาลอ่อนๆคนเลยครับคนจนกว่ากล้ามเราจะขึ้นไม่ใช่ ถ้าจะจะให้กล้ามขึ้นนี่ต้องไปเล่นเวทนะฮะ โอเคพอเริ่มละลายแบบนี้แล้วนะครับจากนั้นก็ใส่น้ำแดงนะครับลงไปเลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะจริงๆแล้วตัวนี้ก็จะให้กลิ่นนะครับแล้วก็ให้รสชาติเนี่ย ออกหวานๆนะฮะ โอเคพอได้แบบนี้แล้ว ตามด้วย ครีมเทียมนะครับ คน อันนี้อาจจะละลายยากนิดนึงนะครับแต่ก็ใช้น้ำร้อนๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะให้ความมันนะครับ โอเคพอได้อย่างนี้แล้วก็ตามด้วย นมข้นหวานครับ อันนี้ก็ให้ความมันแล้วก็ให้ความหวานเพิ่มเติมด้วย อีกสักนิดหนึ่ง ตอนนี้ก็กลายเป็นสีชมพูน่าทานแล้วครับ ขั้นตอนนี้เติม สุดท้ายแล้วเติมนมข้นจืดนะครับ พอกลายเป็นสีชมพูแบบนี้แล้วก็ได้แล้วครับ เป็นนมเย็นนะครับทำง่ายๆเลย สีชมพูน่าทานมากเลยครับ โอเค งั้นเดี๋ยวอาร์มนะครับจะพักให้ส่วนผสมเนี่ยเย็นลงมานิดนึงครับ พอจับแล้วอุ่นๆนะฮะ แล้วอาร์มก็จะไปตักน้ำแข็งเนี่ยใส่แก้ว จากนั้นก็มาจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ น้ำแข็งก็มาอยู่ในแก้วสวยเรียบร้อยแล้ว วันนี้อาร์มทำเยลลี่นะครับรสสตรอเบอรี่นะฮะไว้ข้างล่างด้วยนะครับ เวลาเทนมเย็นนะครับ หรือนมชมพูของเราเนี่ยใส่ลงไปจะทำให้น่าทานมากยิ่งขึ้นด้วยโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เทลงไปเลยนะครับ ปั๊บ สวยงาม เหมาะสำหรับคนมีความรักมากๆเลย เห็นอะไรก็เป็นสีชมพู เพราะเราทำอะไรครับ นมชมพูหรือว่านมเย็นนั่นเอง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูนมเย็นนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ชื่นชอบนมเย็นอยู่แล้วก็สามารถลองเอาไปทำที่บ้านง่ายๆได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับอัตราส่วนของสูตรนี้นะครับ ก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot ที วี นะครับ วันนี้ขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ เสียบร้อยเลยครับ สีชมพู ตุ้ง ตุ้ง รอหลอดนิดนึงครับ สวยงามเหมาะสำหรับคู่รักมากๆเลย แล้วกลับมาพบกันนะครับ